ปรุงดีรสชาติดีมัน เข้มข้นแล้วนะครับ นี่นะ เดี๋ยวลองจิ้มดูครับเนาะ แกงป่าผมก็จะมีกลิ่นของ พริกตะไคร้ข่าใบมะกรูดขมิ้นนะครับ ที่น้ำมันเหลืองๆนะครับ คือน้ำขมิ้นนะครับเนาะ สามารถเป็นกับแกล้มก็ได้กับข้าว ยิ่งดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ช่องครัวในฟาร์มของเขานะครับ จะมานำเสนอเมนู เกี่ยวกับ ปากหนามครับแต่เขาก็ยังบอกพูดเนี่ยว่าเขาจะไปย่างหยังนะครับเดี๋ยวนี้เขาจะต้มปากหนามมันเปื่อยก่อนนะครับ ปากหนามนี่ครับเป็นส่วนที่อยู่ในเหงือกนะครับ ในปากของงัวนะครับที่อยู่บนลิ้นนะครับ ข้างๆนะครับนี่ครับ ปากหนามเดี๋ยวนี้เขาจะไปต้มให้มันเปื่อยก่อนนะครับ มันจะทำได้หลายเมนูครับถ้ามันเปื่อยแล้วนะครับแล้วเขาใส่ไปเลยครับ ต้มให้มันเปื่อยก่อนนะครับเนาะ ตอนนี้ต้มนี่เขาก็จะ มีเครื่องที่ต้มนะครับ มีตะไคร้ครับ ข่าครับ หอมแดงครับ แล้วก็รากผักชีครับใส่ไปเลยครับ แล้วก็ เกลือครับนิดหน่อยครับ รอจนเปื่อยนะครับ เดี๋ยวถ้าจนเปื่อยเสร็จเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะทำเมนูอย่างครับ ก่อนที่จะไปดูว่าเขาจะทำเมนูไหนฝากติดตามช่องครัวในฟาร์มด้วยครับ และเพจกับแกมคันเทพทาง Facebook ด้วยครับ ครับตอนนี้ที่เขาได้ต้มประมาณ2 ชั่วโมงนะครับ ตะวันก็เริ่มจะตกดินแล้วเนาะครับเนาะวันนี้แรงหน่อย เดี๋ยวนี่ผมจะเอาปากหนามนี่ไปหั่นนะครับ เมนูนี่ก็คือจะเป็น แกงอ่อมนะครับ แกงอ่อม แกงโคเนี่ยครับเนาะมีอย่างเขาก็ใส่ไปนะครับ แล้วก็ กับจะเป็น หั่นแล้วก็จิ้มครับกับน้ำจิ้มนะครับเดี๋ยวนี้ผมจะเอานี่ไปหั่นก่อนนะครับ เดี๋ยวจะให้ ปีเขาครับตำเครื่องนี่ครับตำเครื่องว่ามีอย่างเดียว ห้องนะครับเนาะเครื่องนะครับเดี๋ยวนี้ผมจะเอานี่ไปหั่นก่อนนะครับ เอาตำเครื่องนี่ครับเลย
พริกนะครับ วันนี้รสชาติเขาจะเอาเน้นสมุนไพรหน่อยเพราะว่าเขาต้อง เอาแบบต้านโควิด พริกอันดับแรก แล้วก็ อันนี้จะเป็น จะไคร้กับ หอมขาว ใส่ไปเลย แล้วนี่ก็ทำย่างครับกะปิครับ เพื่อว่าใส่กะปิหลายๆแกงอ่อมมันจะรสชาติจะดี แล้วก็มีหอมแดงหอมแดงเขาก็จะใส่สักสองสามพวงก็ได้ลงนี่มันลงไปละ <laughs> แล้วก็นี่ก็ มี ขมิ้นครับ เพิ่มสีสัน แล้วก็เป็นสมุนไพรในตัวด้วย มากันนี่เขาก็ตำกัน ตำแรงๆนะครับ ตำแล้วอะไร สมุนไพรทั้งนั้นครับ ต้านโควิด เอา ตำแห้งไปหน่อย
ครับหลังจากที่เขาตำเครื่องเสร็จแล้วนะครับนี่เขาจะเอาเครื่องใส่ในหม้อที่เขาต้มมาในเจ้าแล้วครับเพราะว่าน้ำหวานเนี่ยมันอยู่ในนี้นะครับใส่ไปเลยครับ
Okay.
แต่จริงๆถ้ามีเวลาครับเอาไปคั่วนะครับแต่นี่บอกคั่วแล้วครับมันมืด เพราะว่าเดี๋ยวจะมาทันกิน นะครับพริกใส่ไปเลยครับแล้วก็นี่ก็เขียงมาครับเนาะมาหั่นผักนี่ครับเนาะ ครับผักนี่ก็เป็นผัก มี ผักชีครับใบมะกรูดเนาะพริกนี่ใส่ไปเลยครับพริกโดดเนาะอันนี้ก็จะเป็นไอ้ ผักหอมเปอร์นะครับเนาะ
หอมเปิ้ลไอ้ ต้นหอม
ครับ นี่เดี๋ยวเขาจะทำน้ำ ยำมาไว้นะครับน้ำซุปมาไว้เนาะเดี๋ยวเขาจะใส่ถ้วยเราก่อนไปใส่กับเนื้อเลยนะครับ เลย ครับเดี๋ยวเราได้รับเดี๋ยวผมจะเอาเทใส่ถ้วยครับเนาะแล้วก็เดี๋ยวเขาไปปรุงเลยครับ ครับหลังจากที่เขาได้ น้ำออมนะครับน้ำที่ไอ้ที่เขาจะมา นี่ครับแกงปลานะครับเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวนี้เขาจะเอามาไอ้ ปลาหนามนะครับที่เขาตุ๋นไว้นะครับ ใส่ครับ ใส่เลยครับเพราะว่า มันเป็นน้ำที่เขาตุ๋นมาแล้วครับน้ำหวานน้ำข้าวอย่างมาอยู่นี่ครับ อยู่ในนี้หมดนะครับเนาะ นี่ก็ปรุงดีรสชาติดีมัน เข้มข้นแล้วนะครับนี่นะ เดี๋ยวลองจิ้มดูครับเนาะ แกงปลาผมก็จะมีกลิ่นของ พริกตะไคร้ข่าใบมะกรูดขมิ้นนะครับ ที่น้ำมันเหลืองๆนะครับคือน้ำขมิ้นนะครับเนาะ สามารถเป็นกับแกล้มก็ได้กับข้าว ยิ่งดีครับ รสชาติของปากหนามนี่ก็จะไม่เหนียวนุ่ม จะมีกลิ่นของ วัวนะครับที่มันจะอยู่ ในกลิ่นของตัวของมันนะครับเวลาเขาเคี่ยวเข้าไป รสชาติมันจะแตกออกมาจากในปากเลย ถือว่าเมนูนี่ สุดยอดครับแต่ต่อไปนะครับเนาะนี่เดี๋ยวเขาตัวทำน้ำจิ้มครับน้ำจิ้มสามรสกับนี้ ติดทั่วไปแล้วเนาะ มะนาวน้ำปลา เนาะพริกอย่างนี้ครับแต่นี่ก็ทำแบบรสชาติเผ็ดรสชาติมันนะครับเนาะ น้ำจิ้มนี่ สุดยอดครับ แล้วแต่คนชอบปรุงตัวจิ้มตัวเนาะน้ำจิ้มนะ แต่เดี๋ยวข้ามได้แล้วครับ คือน้ำ ของเอ๊มันเป็นของกับแก้มครับ เฮ้ยไอ้ไปเลยเอา ของมาปะล่ะ
เดี๋ยวก่อน เริ่ม ได้หรอครับ
เดี๋ยวมาเลย
น้ำจิ้มเขาถ่ายวะ
ใครชอบไหมครับลูกโดดครับ
น้ำจิ้มเขาถ่ายวะ
พริก โอ้น้ำจิ้มมะ
น้ำจิ้มครัวในฟาร์มของเราสุดยอดนะครับ
ฮะ หลายไปไหนเห็นไหม
น้ำจิ้มครัวในฟาร์มของเรานี่แนะนำเลยครับใครที่ชอบแบบรสชาติเด็ดๆพริกเราเก็บจากต้นเลยสดๆ ตำสดๆตำใหม่ๆ ใจมะนาวที่เขาปลูกไว้ เป็นองค์ประกอบเป็นเครื่องปรุงเป็นอย่างผสม <coughs> เดี๋ยวผมจิ้มมาแกงอ่อมกันนะครับ
แนะนำถ้าแบบใครชอบเปื่อยครับ เนื้อต้มเหมือนหน่อยผมใช้เวลาต้มประมาณ ชั่วโมงกึ่งครับ ก็เหนียวนุ่ม นึบๆหน่อย กับน้ำจิ้ม เหมาะครับ โห ปืนอะไรมากะ
มา
ลองชิมมันเนาะหันสู่เขากินน่าจะล้ำเฮ้ย
จิ้มพอน้ำจิ้มผมเนาะ
เอาสักกำเนาะพักเหมาะล้ำเนาะ น่ากินเนี่ยเอาสักกำเนาะ
กินอย่างเดียวผมต้องมีนี่ตัว
มีนิ้วเนาะครับเดี๋ยวขอจำกันเนาะยังไง อันเน็ตกินน้ำน่ากิน
ครับผมครับผมครับผม โอเคป่ะจิ้มพอจุ่มเนาะจิ้มเนาะ โอเคครับน้ำจิ้มรสชาติจิ้ม ครับน้ำจิ้ม
เนาะ
นอนนะ ครับครัวในฟาร์ม
ครัวในฟาร์มเหมาะสุดยอด
ครับ
ฝากติดตามช่องครัวในฟาร์มทาง YouTube ครับ และเพจกับแก้นขั้นเทพทาง Facebook ด้วยครับ
ครับผม
ติดตามคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับผม